คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
อ้าวแล้วทำไง
ควักไม่ได้
มอกโคเนี่ยมอกโค
ไม่ได้ควักที่เกาะ
อยากเฟี้ยวอ่ะ
ก็ควักที่เกาะเรายิงมาตรงนี้สิ
ถูกไหม ไอตอนนี้มาโคตรเป็นหัว kk เหรอ
ไม่นะจะไม่ได้เป็น
ไม่แล้วที่เค
ใครเป็นอ่ะ
เออที่ kk เป็นไง
แต่ฉันคิดแทนทุกอย่าง kk ราบรื่นดีครับปกติดี ปลอดภัยสบายให้ห่วง
แล้วเวลาโดนกระทืบใครเป็นคนไปคุย
ฉันนี่ไง รู้ปะก่อนไอ้ไม่เอกออกแก๊งมันทำอะไรฉันไว้
ทำอะไรไว้
ไอ้เหี้ยมันไปไม่บังคับไม่ให้ถูกกระจกงัดร้านแล้วถูกกระจกก็มาตีฉันแล้วมันก็ไม่อยู่อ่ะ
ใช่หรอ
คืออะไรอ่ะคือแก๊ง tier สองไปบังคับ tier สี่
ก็อารมณ์แบบมันไปนัดตีกับอีกแก๊งนึงนั่นแหละแล้วมันก็บอกมาให้เขางัดเพราะว่าเขาเพิ่งมาแต่มันไปของงัดก่อนอะไรนั่นน่ะแล้วมันก็ดีว่าผมไม่คุยดีลกันไปแล้วครับผมไม่ให้เล่นนะ นั่นแหละแล้วเขาก็มาตีตอนนั้นนั่นแหละที่พวกเราก่อนวันเราไปซ้อม
เพราะว่าไม่ให้งานร้าน
ใช่เขาก็เลยหมั่นไส้ไม่เอกอ่ะแต่เฮียไม่เอกไม่อยู่อ่ะ
คือ เค เอส คลองของร้านที่นู่นว่างั้น
เราไม่ได้คลอง
เออไม่คุมร้าน
ตีตอนนัดตี
นัดตี
แน่จริงๆไม่เอก
เขามาถึงพอดีแต่เราตีไปแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ก็แบบไม่ไม่ไม่เรายังไม่ได้ตีสิแต่แบบเขาจะขอแจมด้วยเพราะเขาเพิ่งมาว่าเออผมไอ้ไม่ได้เล่นครับผมนัดไปแล้วมันบอกเงี้ยคุณมาแจมไม่ได้นะประมาณนั้นอ่ะ เออ
ของจริง
นั่นแหละแล้วแหละแล้วพอพอเขาตีมาตีเสร็จปุ๊บมันก็แบบไม่อยู่เลยมันออกไปเลยแล้วก็ไม่มาอีกเลย
ซิเวอร์ป่าวะใช่ป่ะ
เออดีว่ะดีดีดีวีรกรรมนี่ดี
เหรอ
โตดิใหญ่โตดิ tier สอง
ไปจกปืนเล่นกับน้อง
อะไรนะ
เพิ่งฟาร์มรอบเมืองเสร็จแล้วก็มา
ทิ้งทวน
จกปืนเล่นกับน้อง
เออทิ้งทวนไอ้เหี้ย ทิ้งจริงๆไอ้สัตว์ทิ้งไว้ประกอบบัลเล่
ไม่แต่พี่กระสิบอะไรบอกอะไร
อะไร
พี่กระสิบก็ไปเล่นไม่ใช่หรอลี่อ่ะ
เออผมเรียกมันมาเออด้วยกันอยู่วันนั้นอ่ะ
เออเห็น
ใช่ใช่ใช่
เออ
เห็นจีเรียกชื่อบอสไม่ใช่หรอบอสไม่อยู่เรียกชื่อบอสทำไมอ่ะ
ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะสลบอยู่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
มา วี ไอ ซี แล้วไอ้เหี้ย ดีจริง
ไม่เขาพูดตั้งแต่ตอนบัมรถแล้วไม่ใช่หรอ
ผมได้ยินอะไรอ่ะอะไรแบบว่า
เรา ก็ไม่ได้ตีทำไมเรารู้ดีจังอะ
เออรู้ดีว่าคนไปตี
บนรถนะ
เหมือนได้ยินอะไรอ่ะ
ไม่ก็ติดเครื่องดักฟังไว้
ก็เหมือนผู้นำโง่เหมือน
ไม่ติดติดเครื่องดักฟังไว้ไงช่วยกันฟัง
เขาบอกว่าอะไรนะแกงโง่อะไรอย่างเงี้ย
แกงโง่เพราะมีผู้นำโง่อะหลับมึงอ่ะอะไรแบบนี้แถวนี้แหละแต่ไม่รู้ยังไง
แล้วตอนซ้อมเป็นไงวะตอนซ้อมเป็นไงอ่ะ
ตอนซ้อมตบยัง
ดับฝันอยู่ดับฝันอยู่
โอเคโอเคก็ถ้าเท่ากับว่า ถ้ากับว่าก็รู้ก็รู้ตัวอยู่แล้วก็ก็ก็เฉย
ไม่หรอก
โดนโดนผมตีเป็นลูกปิงปองอะลุง
มันก็มันก็ธรรมชาติแหละมันก็แล้วแต่ยุคสมัยเว้ย
ๆ
เบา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 
อ๋อเออลืมไปยังมีคนอยู่
เบา
คืออะไรวะ
เอ้าก็นี่ไงเราก็สร้างงานต่อ
ไม่เราเราก็ไม่อย่าไปว่าเขา
ตีมที่พี่ก่ออ่ะผมฝากสารมาโคสารต่อด้วยนะ
ก็โดนอีกหน่อยจะเป็นไร
เบา
กูเข้าไปก็โดนอีกอะยี่สิบ
เพื่อนเบาเพื่อนเบา
ไม่รู้
เออโดนอีกหน่อยก็เป็นไรล่ะ
ไม่เอา
คิดเยอะ
เออฝากด้วยฝากด้วย
อย่าดองนานอะไรอย่างเงี้ยหรอบัตรประกันอ่ะ
มันเป็นไรหรอกเตี่ยเดี๋ยวก็จบอุ้ยงานไฟเก่ามันร้อน
ไม่ผมทำอะไรไม่รู้ผิดเนี่ย
เฮ้ย
พอดีอ่าถ้าโดนอุ้มโดนปรับนะเอออุ้มโดนปรับนะ
กูโดนบัฟไปแจ้งนี่คืออะไรอ่ะ
รักแรกมันลืมยาก
อ๋อชื่อไม่ตรงตั้งชื่อคิวริสมา
คิวลิสกูว่าละ
ผมหน้า
ไม่แต่ถ้าเรื่อง
เจ้าอ้วนหรือเปลี่ยนชื่อ
อวยมึงโกอยู่ปะ
ไม่
โอ้ทุกคนอ่ะตรงเนี้ย
นี่ดิ
เต้าอ้วนวันหลังเปลี่ยนชื่อด้วยนะ
แต่ไว้ก่อน
คุณลุง
ไม่กูคุยกับบอสใช่ไหมบอส
ใช่ใช่ใช่
เออ
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
เออ
ไปไปดรอปไปดรอปไปดรอปลูกไหนนะ
แล้วตัวไปป้าหน่อย
เออวะเฮียเขาไป airdrop กันหมดไอสัตว์กูไม่มีแก๊ง
ไปป้าเหรอ
ไปเมืองปิด
ไปเหงาเลยไอ้เฮียว่าจะเล่นแต่ละครั้ง
คิวริสเขาชวนเล่นเกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง
เออเขาเล่นอะไร map map สักอย่างอะบอส
ไอ้ดับลูกไหนอะ
ดรอปลูกไหนนะไม่ใช่รู้ไหมพี่หวังไอ้ดรอปลูกไหนนะ
ไหนวะ
ไม่ดูอ่ะเขาก็ประกาศอยู่
นี่นี่นี่ฟังด้วยฟังด้วยฟังด้วยอ๋อ
ลุงโกอยู่หรือเปล่า
ฟังอีเหี้ยอะไรฮะปิด
เอ้า
ถ้าจะฟังก็ปิดเสียงนะอีสัตว์
อะไรทำไมเป็นเรื่องที่แบบห้าม
มา
ออกอากาศเลยเหรอเอาดูมีความลับไอ้เหี้ยอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
จากฟังก็ปิด
ไม่มันเรื่องใหญ่
ไม่ปิดก็ไปไกล
ไม่มันเรื่องใหญ่ไหม
โนโกโป
มันเรื่องใหญ่ไหม
ๆจริงอันนี้โนโกโป
ไม่มันเรื่องใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
โอ้โหยเรื่องชาวบ้านกูดูทรงละจบละ
สรุปลูกไหนโรดี้พูดไปเรื่อยเฮียไม่ใช่ลูกนี้โว้
กูว่าเรื่องชาวบ้านไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเสือกอันนี้นี่นี่ <laughs> มาถึงเรื่องผมดีกว่าแค่ดูนี่ ดูไปพร้อมๆกันดีกว่างั้นอะเดี๋ยวนะ ดูนี่ดูนี่ เห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรหรือเปล่า ในดีทียังไงลุง ยังไงดี คิดถึง อย่าดีกว่า อย่าดีกว่าอย่าดีกว่าอย่าอย่าตอบดีกว่า
น้องน้อง
แบบว่าเดี๋ยวดูไม่ดีเดี๋ยวดูไม่ดี กดกด กดรักไปให้แล้วกัน
เอารอช่วย airdrop เนี่ย
กดรักไปให้แล้วกัน
ใช่ยัง
ติดจัดติดอะไรเอ้าแล้วใครยิงกู
รอลำเทรดเนี่ย <laughs> เพิ่งออกอ่ะ
เขาเปิดก่อนนะ ไม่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 ก็นั่นแหละ เอ้ยแล้วใครยิงกู
อะไรนักหนา
นั่นดิ
ใครยิงผมวะ
แบบอันเนี้ย
แล้วไม่เข้า airdrop หรอ
เดี๋ยวข้าครับจะไปจะไปจะไปขายปลา
อ่ะขายปลาด้วยห้าร้อยโล
ใช่ครับ
อุ้ย
ใครวะปืนด้วย
ขับเบลเลอร์ สีขาว
ใครวะ
ใช่อันนั้นไซโตะ
ไอ้โตมีปืนเหรอ
มีปืนเหรอ
ใช่
เอ้า
นู่นน่ะเห็นไหมล่ะนู่นอ่ะ
อ๋อ
ปืนห้ายิงโคตรไกลเลยดูดิ
โอ้ย
เหี้ยกูก็กูก็ว่าอยู่ตัวกูเซ อุ้ยยิงสวนว่ะ
เฮ้ยยังไม่ล้ม
เอ้าแล้วกูล้มแทน
เอ้าแล้วเขาไม่ล้ม
เขาเปิด
จ่าติดจัด
เปิดก๊อต
ต่อไปอาจจะจบโลได้
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ